สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราก็กลับมาเรียนวิชาสุขศึกษา ของนักเรียนชั้นป .หก อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนรู้กันที่บทเรียนที่สองเรื่องสารเสพติดนะครับ สาระสำคัญของบทเรียนนี้ การหลีกเลี่ยงนะครับ สาเหตุการนำไปสู่การเสพสารเสพติดนะจะทำให้เรานะครับปลอดภัยจากอันตรายของสารเสพติดได้นะครับ นี่คือสาระสำคัญของบทเรียนนี้นะครับ เรื่องสารเสพติด สารเสพติดนะครับ เป็นสารที่เมื่อรับเข้าสู่ร่างกายแล้วนะครับ จะส่งผลให้ผู้เสพเกิดความต้องการนะครับ เสพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สารเสพติดนะไม่เพียงแต่มีโทษกับตัวผู้เสพเท่านั้นนะครับ แต่ยังส่งผลนะครับกระทบนะต่อคนรอบข้างนะครับ สังคมและความมั่นคงของประเทศชาติ เพราะถ้าเยาวชนของชาตินะครับ ติดสารเสพติด ก็จะทำให้ประเทศชาตินะครับ ขาดบุคลากรที่มีคุณภาพในการพัฒนาประเทศได้นะครับ นี่คือโทษของสารเสพติดนะครับ นักเรียนมาดูข้อหนึ่ง สาเหตุของการติดสารเสพติดนะครับ สาเหตุของการติดสารเสพติดนะครับ มีอยู่หลายประการดังนี้นะ ในข้อแรกเลยคืออยากรู้อยากเห็นนะครับ อยากทดลอง อยากรู้ว่าสารเสพติดนะครับ นั้นเป็นอย่างไรนะครับ เสพแล้วจะติดจริงหรือไม่นะครับ นี่สำคัญมากเลยนะครับ คือการอยากรู้อยากลองอยากเห็นในวัยเรานะครับสองนะครับ เพื่อนชักชวนนะ กลัวเพื่อนนะครับ ไม่ยอมรับเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อนจะพูดว่าไม่กล้านะครับ ป๊อตนะคำคำนี้นะ ความเจ็บป่วยนะครับ ของร่างกายและจิตใจ ผู้ป่วยนะครับ ที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังนะ ต้องใช้ยาเสพติดติดต่อกันเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับ จนทำให้ติดยานั้นๆนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญนะ สิ่งแวดล้อมนะครับ อยู่ในแหล่งที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดนะครับ หรือหาได้ง่ายนะครับ ปัญหาครอบครัวนะครับ พ่อแม่ทะเลาะกันนะครับ พ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลลูกนะครับ ความเชื่อที่ผิดนะครับ เชื่อว่าสารเสพติดนั้นนะครับนะ การเสพนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่เท่และเก่งนะ สุดท้ายนะครับ ถูกหลอกลวงนะครับ ให้กินอาหารหรือดื่มน้ำนะครับ ที่ผสมสารเสพติดลงไปนะครับ นี่คือสาเหตุของการติดสารเสพติดนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อสอง ทักษะการสื่อสารนะให้ผู้อื่น หลีกเลี่ยงสารเสพติดนะครับ ปัญหาสารเสพติดเป็นปัญหาที่สำคัญนะครับ มากเลยของครอบครัวและสังคมนะครับดังนั้น เราจึงมีทักษะนะครับการสื่อสารให้ผู้อื่นหลีกเลี่ยงนะครับสารเสพติด ในฐานะที่ตนเองเป็นเยาวชนนะครับที่ไม่เสพสารเสพติดนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเป็นการปฏิเสธการใช้สารเสพติดนะครับนักเรียนดูตัวอย่างนะครับ เพื่อนคนหนึ่งนะครับ ชักชวนเพื่อน หาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่านะครับ ตูนเย็นนี้ว่างหรือเปล่าฉันจะชวนนายไปหลังโรงเรียนนะครับ ตูนก็งงยืนงงอยู่ตูนก็ถามไปว่าไปทำอะไรหรือ นะครับ ส่วนเพื่อนตูนนะครับอีกคนหนึ่งจะดีหรือตูนดูท่าทางไม่ดีนะ ตูนคิดนะครับคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะครับ เพื่อนของตูนคนนี้ชื่อมดนะครับ ส่วนคนเป็นมดนั้นดูท่าทางพวกนั้นไม่น่าไว้วางใจเลยนะครับ พอเมื่อตูนไปถึงสถานที่ที่นัดหมายนะครับตูนเห็นเพื่อนไหนล่ะที่บอกว่าหาอะไรสนุกทำเอ๊ะสูบบุหรี่ไม่ดีนะ นะครับ พอมดเห็นก็พูดเช่นกันว่าสูบไม่ดีสูบบุหรี่ไม่ดีแน่ๆเลยนะนะครับ เพื่อนชักชวนตูนนะครับนี่ไงลองแล้วจะรู้นะครับ ตูนบอกเราไม่ชอบเหม็นนะครับนี่คือการปฏิเสธ ไปหนึ่งอย่างละนะครับ เขาบอกว่ามดควรจะพูดอย่างไรนะครับเพื่อให้ตูนหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะ ลองดูสิตูนว่าสนุกจริงหรือเปล่านะครับ อย่าเลยตูนครูบอกว่าบุหรี่เป็นสารเสพติดที่เป็นอันตรายต่อเรานะนะครับ อย่าเลยตูนเดี๋ยวเราไปเล่นเกมไม่ทันกันนะ นะครับ ตูนได้ปฏิเสธเพื่อนไปเราไม่สูบบุหรี่ดีกว่านะขอตัวกลับบ้านก่อนละกันนะครับ ส่วนมดก็พูดว่าไปเถอะตูนรีบกลับบ้านนั้นดีกว่านะครับเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงนะครับนี่คือหนึ่งในการปฏิเสธ ต่อมานะครับตัวอย่างการชักชวนให้ผู้อื่นหลีกเลี่ยงสารเสพติดนะครับ ตูนบุหรี่ทำให้ฟันดำนะและมีกลิ่นปากด้วย อืมจริงสิแถมยังอาจเป็นมะเร็งปอดด้วยนะครับ ตูนปฏิเสธเพื่อนไปไม่เอาละบุหรี่ทำให้สุขภาพทรุดโทรม นายก็ควรเลิกบุหรี่ด้วยนะนะครับตูนปฏิเสธเพื่อนไปนะครับ ตูนพวกเราชวนพวกนั้นมาเล่นกีฬากันดีกว่า ตูนคิดอืมก็ได้เล่นกีฬาเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับ ตูนก็ปฏิเสธเพื่อนอีกว่าเราไม่สูบบุหรี่นะ นายไปเล่นกีฬากับเราดีกว่าเท่กว่ากันเยอะเลยนะครับนี่คือการปฏิเสธนะครับ สุดท้ายนะครับ ทักษะการสื่อสารนั้นนะครับ ให้ผู้อื่นหลีกเลี่ยงสารเสพติดนะครับ เราต้องรู้โทษของสารเสพติดด้วย และสารและการสื่อสารออกมาด้วยคำพูดแสดงอารมณ์ที่จริงจังนะครับ ของผลเสียของการเสพสารเสพติดนะ เพื่อโน้มน้าวให้ผู้อื่นเห็นโทษนะครับของสารเสพติด และไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ สุดท้ายก็เช่นเดิมนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนของวันนี้นะ คำถามมีอยู่ว่าถ้านักเรียนนะครับ มีเพื่อนที่ติดสารเสพติดมาชวนให้นักเรียนเสพสารเสพติดแล้วนะครับ นักเรียนจะทำอย่างไรนะครับ จะเป็นเหมือนตูนกับมดหรือเปล่านะครับ ที่พยายามหลีกเลี่ยงนะครับนะครับ นักเรียนลองคิดดูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ